ต้องบอกว่าในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ การใช้เวลาว่างด้วยการดูคลิปวิดีโอสั้นๆ ในแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น TikTok มันกลายเป็นกิจวัตรที่แทบจะขาดไม่ได้ของคนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและคนรุ่นใหม่นะครับ แม้หลายคนเนี่ยอาจจะตระหนักดีว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้สามารถสร้างการเสพติดได้นะครับ แต่น้อยคนเนี่ยจะเข้าใจถึงกลไกการทำงานและผลกระทบที่แท้จริงต่อสมองและสุขภาพจิต การอธิบายเพียงแค่ว่ามันเป็นเพราะสารโดปามีนเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะทำความเข้าใจปรากฏการณ์เหล่านี้นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยในหัวข้อนี้กันนะครับ เรื่องของแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นที่มันอาจจะทำลายสมองของเราโดยไม่รู้ตัว เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยในหัวข้อหนึ่งซึ่งผมว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็มีพฤติกรรมนี้อยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือการเสพติดวิดีโอแบบสั้นๆนะครับ ซึ่งทุกแพลตฟอร์มตอนนี้เนี่ยกำลังใช้เทรนด์เหล่านี้มากลายเป็นฟีเจอร์หลักที่ทำให้ทุกคนหันมาเสพติดกับมัน มันไม่ใช่เป็นแค่ TikTok นะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นมันมีทั้ง Reels ของ Facebook เอง หรือ ทางฝั่ง YouTube ก็มี YouTube Short ที่เน้นไปที่แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในพอดแคสต์ EP นี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องราวของแพลตฟอร์ม TikTok กันก่อนนะครับ เพราะว่างานวิจัยส่วนใหญ่ที่อ้างอิงเนี่ยก็โฟกัสไปที่แพลตฟอร์มอย่าง TikTok แต่ว่ามันก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทุกๆแพลตฟอร์มที่เน้นไปที่วิดีโอสั้นได้ การเติบโตของ TikTok เนี่ยต้องเรียกได้ว่ามันเป็นไปอย่างก้าวกระโดดนะครับ โดยในปี 2023 เนี่ยมีผู้ใช้งานทั่วโลกมากกว่า 1,500 ล้านคน และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 ล้านคนนะครับ ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลอันมหาศาลมากๆนะครับของแพลตฟอร์มที่กำลังเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคสื่อของมนุษยชาตินะครับ ซึ่งในช่วงสัปดาห์รณรงค์เพื่อสุขภาพจิตหรือ Mental Health Awareness Week ที่จัดขึ้นในสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรเป็นประจำทุกเดือนพฤษภาคมนะครับ นักวิจัยเนี่ยก็ได้นำเสนอผลงานที่น่าตกใจเกี่ยวกับผลกระทบของแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นอย่าง TikTok ต่อสมองมนุษย์ งานวิจัยเนี่ยพบว่าผู้ที่มีภาวะการใช้ TikTok ผิดปกติ หรือที่เรียกว่า TikTok Use Disorder มักแสดงอาการวิตกกังวลและซึมเศร้าในระดับที่สูงขึ้น รวมถึงมีความสามารถในการจดจำที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ การศึกษาในกลุ่มนักเรียนมัธยมปลายเนี่ยพบว่าผู้ใช้ TikTok มากกว่า 3 ชั่วโมงต่อวันมีแนวโน้มที่จะมีผลการเรียนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง 20% และมีปัญหาการนอนหลับมากกว่ากลุ่มที่ใช้งานน้อยกว่า 1 ชั่วโมงต่อวันถึง 3 เท่านะครับ ที่น่าสนใจก็คือ paper หนึ่งนะครับการศึกษาในปี 2022 ได้เปิดเผยผลการวิเคราะห์การเชื่อมต่อการทำงานของสมองขณะพัก โดยพบการเชื่อมต่อที่สำคัญระหว่างส่วนต่างๆของสมอง ซึ่งการค้นพบนี้เองเนี่ยมีความสอดคล้องกับผลการทดลองในหนูทดลองที่แสดงพฤติกรรมการเสพติด โดยนักประสาทวิทยาเนี่ยอธิบายว่ารูปแบบการเชื่อมต่อของสมองที่พบเหล่านี้เนี่ยคล้ายคลึงกับที่พบในผู้ติดการพนันและผู้ติดเกมนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า TikTok เนี่ยอาจจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงจรประสาทเกี่ยวกับการให้รางวัลและการควบคุมตนเอง นักวิจัยเนี่ยได้ทำการทดลองฝังสายไฟเล็กๆเข้าไปในสมองของหนูทดลอง และวางคันโยกไว้ตรงหน้า พวกมันจะได้รับรางวัลเป็นสัญญาณไฟฟ้าที่ทำให้เกิดความสุขเมื่อกดคันโยกนะครับ ผลปรากฏว่าหนูเหล่านี้แสดงอาการติดการกดคันโยกอย่างรุนแรง เมื่อสายไฟเนี่ยถูกฝังในสมองส่วน Medial Prefrontal Cortex และ Anterior Medial Thalamic Nucleus ซึ่งการทดลองเนี่ยยังพบว่าหนูที่ถูกกระตุ้นสมองส่วนนี้เนี่ยพวกมันจะละเลยกิจกรรมปกติ เช่น การกินการนอน หรือการมีปฏิสัมพันธ์กับหนูตัวอื่นนะครับ พวกมันจะพยายามกดคันโยกต่อไปเรื่อยๆนะครับ พฤติกรรมนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับผู้ใช้ TikTok ที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการดูวิดีโอ โดยไม่สนใจกิจกรรมอื่นๆในชีวิตเลย ซึ่งเมื่อนำผลการทดลองนี้มาเปรียบเทียบกับการสแกนสมองของมนุษย์ขณะรับชมวิดีโอใน TikTok ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็น่าตกตะลึงนะครับ เพราะพบการทำงานของสมองในส่วนเดียวกันกับที่พบในหนูทดลอง ซึ่งนี่เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่า TikTok เนี่ยสามารถกระตุ้นศูนย์กลางการเสพติดในสมองได้โดยตรง กลไกการทำงานของสมองที่เกี่ยวข้องกับการเสพติด TikTok เนี่ยมันซับซ้อนแต่มีความน่าสนใจอย่างมากนะครับ ในสมองของเราเนี่ยมีช่องว่างระหว่างเซลล์ประสาทที่เรียกว่า synapse ซึ่งเป็นจุดที่มีการส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ผ่านสื่อประสาท ซึ่งโดปามีนเป็นหนึ่งในสารสื่อประสาทที่สำคัญที่ทำให้เกิดความรู้สึกพึงพอใจ เมื่อมีการหลั่งโดปามีนเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน จนเกิดภาวะที่เรียกว่า dopamine hit ส่งผลให้เกิดอารมณ์ทางบวกและแรงจูงใจที่จะทำพฤติกรรมนั้นซ้ำ ซึ่งการศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยยังพบว่าการรับชม TikTok อย่างต่อเนื่องเนี่ยส่งผลให้สมองปรับตัวและต้องการการกระตุ้นที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อได้ความพึงพอใจในระดับเดิม ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า tolerance นะครับซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับที่พบในการเสพติดสารเสพติดชนิดอื่นๆ การศึกษาการทำงานของสมองด้วย MRI เนี่ยยังพบการเชื่อมต่อของเครือข่ายสมองที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะ Default Mode Network ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ทำงานเมื่อเราอยู่ในภาวะพักผ่อนเหม่อลอยหรือว่าฝันกลางวันอยู่นะครับ ผลการศึกษาเนี่ยพบว่าเมื่อผู้ใช้รับชมวิดีโอที่ตนชื่นชอบใน TikTok ก็จะมีการกระตุ้น Default Mode Network สูงกว่าปกติทำให้สมองเข้าสู่ภาวะปิดสวิตช์คล้ายกับอาการเหม่อลอยนะครับ นักวิจัยเปรียบเทียบภาวะนี้กับการเข้าสู่ภาวะ flow state แต่มันเป็นในทางลบ เพราะแทนที่จะเป็นการจดจ่อกับการที่สร้างสรรค์กลับเป็นการดำดิ่งลงไปสู่ห้วงเวลาแห่งการบริโภคเนื้อหาที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดและการวิเคราะห์นะครับ สถิติการใช้งาน TikTok เนี่ยมาแสดงให้เห็นตัวเลขที่น่าวิตกกังวลอย่างยิ่งนะครับ โดยผู้ใช้ทั่วไปที่เปิดแอปพลิเคชันนี้เฉลี่ยถึง 19 ครั้งต่อวัน และในกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยใช้เวลากับ TikTok เฉลี่ยถึง 75 นาทีต่อวัน การสำรวจในปี 2023 เนี่ยพบว่าเด็กอายุ 4-15 ปี ใช้เวลากับ TikTok มากกว่าการดูโทรทัศน์ถึง 50%และมากกว่าการทำการบ้านถึง 3 เท่านะครับ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อพัฒนาการทางสติปัญญาและทักษะทางสังคม สิ่งที่ทำให้ TikTok สร้างการเสพติดได้ดีกว่าสื่อสังคมออนไลน์อื่นๆ ก็คือการออกแบบอัลกอริทึมที่ชาญฉลาด เพราะระบบสามารถเรียนรู้และปรับแต่งเนื้อหาให้ตรงกับความสนใจของผู้ใช้แต่ละคนได้อย่างแม่นยำมากๆนะครับ ยิ่งใช้งานนานเท่าไหร่เนี่ยระบบก็จะยิ่งเข้าใจรสนิยมและพฤติกรรมของผู้ใช้มากขึ้นเท่านั้นทำให้สามารถนำเสนอเนื้อหาที่ตรงใจได้อย่างต่อเนื่อง มันสร้างวงจรการเสพติดที่มันยากจะหลุดพ้นมากๆนะครับ นักประสาทวิทยาชื่อดังอย่าง Andrew Huberman เนี่ยได้เปรียบเทียบพฤติกรรมการใช้ TikTok ไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่าเหมือนกับสุนัขที่คอยขุดดินหากระดูกที่ไม่มีอยู่จริง มันสะท้อนให้เห็นถึงการติดอยู่ในวงจรพฤติกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆนะครับ และการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำก็พบว่าการใช้ TikTok มีความสัมพันธ์กับการลดลงของช่วงความสนใจหรือ Attention Span โดยผู้ใช้งานเป็นประจำมีแนวโน้มที่จะมีช่วงความสนใจสั้นลงเรื่อยๆนะครับจนส่งผลกระทบต่อการทำงานและการเรียน แต่ต้องมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่า TikTok แม้ว่าในแพลตฟอร์มเองเนี่ยจะมีเนื้อหาที่ให้ทั้งความบันเทิงและความรู้ รวมถึงมีผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตก็มาแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ แต่ถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยมันเปรียบเสมือนการผสมยากับยาพิษเข้าด้วยกัน เพราะแพลตฟอร์มนี้เองเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ใช้ให้นานที่สุดเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสุขภาพจิตของผู้ใช้ มันเป็นทุกแพลตฟอร์มแหละครับ แต่ว่าแนวคิดนี้เนี่ยก็คือการดึงให้ทุกคนอยู่ในแพลตฟอร์มของพวกเขาให้มากที่สุด Facebook ก็ทำนะครับ YouTube ก็ทำ ทุกๆแพลตฟอร์มทำเหมือนกันหมดครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิตอลก็มีการเปิดเผยนะครับว่า TikTok ใช้เทคนิคทางจิตวิทยาหลายอย่างในการสร้างการเสพติด เช่นรูปแบบการสร้างความพึงพอใจแบบสุ่มที่ไม่มีความแน่นอน การกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น และการสร้างความกลัวพลาดเนื้อหาที่น่าสนใจ หรือ FOMO Fear of Missing Out นั่นเองนะครับ ที่น่าเป็นห่วงไปกว่านั้นก็คือการเกิดขึ้นของเทรนด์อันตรายมากมายบน TikTok นะครับ ตั้งแต่การท้าทายที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บไปจนถึงเรื่องที่อันตรายถึงชีวิต ตัวอย่างเช่น Blackout Challenge เองเนี่ยที่มีผู้เสียชีวิตหลายรายนะครับ หรือ Slap a Teacher Challenge ที่สนับสนุนให้เกิดความรุนแรงในโรงเรียน แม้ TikTok จะพยายามกำจัดเนื้อหาเหล่านี้ แต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมการแพร่กระจายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การแพร่ระบาดของเทรนด์อันตรายบน TikTok เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของแรงกดดันทางสังคมในโลกออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการการยอมรับจากเพื่อนทำให้พวกเขาเนี่ยยอมเสี่ยงอันตราย เพื่อแลกกับการได้รับความสนใจและการยอมรับในโลกออนไลน์เพียงเท่านั้นนะครับ ปัญหาการเสพติดสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ TikTok เท่านั้น แพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น YouTube Shorts Instagram Reels เองเนี่ยก็ใช้กลไกการทำงานในลักษณะเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย TikTok มีความโดดเด่นในการใช้อัลกอริทึมที่ซับซ้อนกว่าในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้ทำให้สามารถนำเสนอเนื้อหาที่ตรงใจได้แม่นยำกว่า ส่งผลให้มีอัตราการเสพติดที่สูงกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ นั่นเองที่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทางฝั่งอเมริกาเองเนี่ยก็ต้องการที่จะแบน TikTok ออกจากประเทศของพวกเขานะครับ แม้ว่ารัฐบาลกลางรวมถึงหน่วยงานกำกับดูแล ในโลกตะวันตกส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาเริ่มแสดงความกังวลเพิ่มมากขึ้นนะครับว่า TikTok และบริษัทแม่อย่าง ByteDance อาจจะนำข้อมูลผู้ใช้ที่มีความละเอียดอ่อน เช่น ข้อมูลตำแหน่งไปถึงมือรัฐบาลจีนได้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมก็เคยเล่าเรื่องของแพลตฟอร์มประเทศจีนหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ รัฐบาลจีนเนี่ยมีอำนาจเหนือแพลตฟอร์มเหล่านี้สั่งซ้ายหันขวาหันได้เลยนะครับ สามารถเข้าไปถึงเซิร์ฟเวอร์ของแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้นะครับ ใครไม่ทำตามก็แน่นอนนะครับ โดนเหมือนแจ็คหม่านะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีใครกล้าหือกับรัฐบาลจีนอยู่แล้วนะครับ มันมีกฎหมายที่อนุญาตให้รัฐบาลจีนเนี่ยเรียกร้องข้อมูลจากบริษัทและพลเมืองจีนอย่างลับๆ เพื่อใช้ในการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลากหลายปัญหานะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของปัญหาด้านสุขภาพจิต แต่ว่าเรื่องของความมั่นคงก็เป็นอีก part หนึ่งนะครับ ที่ทำให้อเมริกาเองเนี่ยต้องการที่จะแบน TikTok ให้ได้แบบเด็ดขาดสำหรับผลกระทบเกี่ยวกับสุขภาพจิตเองเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตก็แนะนำวิธีลดผลกระทบจาก TikTok ไว้หลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นการตั้งเวลาจำกัดการใช้งาน การใช้ฟีเจอร์ Digital Wellbeing ของแอปพลิเคชันนะครับ การหลีกเลี่ยงการใช้งานก่อนนอน และการหากิจกรรมทดแทนที่มันสร้างสรรค์นะครับ เช่น การออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ หรือการทำงานอดิเรก นอกจากนี้การพูดคุยกับคนรอบข้างเกี่ยวกับปัญหาการเสพติดแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการเริ่มต้นแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับข้อมูลอ้างอิงของพอดแคสต์ EP นี้นะครับมาจากบทความและ paper ดังนี้นะครับ 1. The Impact of TikTok Use on Brain Connectivity and Mental Health 2 ก็คือ Digital Media and Sleep in Childhood and Adolescence 3. Social Media Use and Mental Health during the COVID-19 Pandemic 4. The Neuroscience of Social Media Addiction 5. Understanding TikTok Addiction: A Psychological Perspective นะครับ 6. YouTube Channel ช่อง Zachary Cortex ที่ศึกษาด้านผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับผลกระทบของ TikTok ต่อสมองโดยตรงนะครับสำหรับเรื่องราวของแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น โดยเฉพาะใน TikTok ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ